ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card ในหัวข้อที่ว่า เหตุผลที่แฟนเก่านะคะ เสียใจและเสียดายในความสัมพันธ์ที่จบลงนะคะ เหตุผลที่แฟนเก่านะคะ เสียใจและเสียดายในความสัมพันธ์ที่จบลงนะคะ มันคือเหตุผลอะไรนะทำไมเขาถึงแบบทั้งเสียใจและเสียดายในความสัมพันธ์ที่จบลงระหว่างคุณกับเขานะคะ มันมีเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงเสียใจและเสียดายเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่เคยแบบมีประเด็นความรัก แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวที่จบไม่สวยหรือ เป็นความรักที่ เรามองว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเราสุดท้ายนะคะ ก็ ทำให้คนทั้งสองคนนะคะ ห่างกันโดยที่ไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลนะคะ ทีนี้เขาจะกลับมาเสียใจและเสียดายในความสัมพันธ์นะคะ ที่จบลงกับคุณนะคะ เพราะอะไรเขาถึงยังเสียดายและเสียใจเรามาดูกันนะทุกคนนะ คลิปนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่3น้องที่อยู่ในกลุ่ม LGBT สามารถดูได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งเนาะอย่าเอาไปตัดสินใดทั้งสิ้นบางทีมันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ มันเป็นแค่แนวทางนะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเป็นไกด์ไลน์เท่านั้น อาจจะมีเสียงดังรบกวนนะทุกท่านนะ เพราะว่าน้องแมวกำลังวิ่งเล่นตอนนี้นะคะ แล้วก็ บางทีอาจจะมีเสียงกระดิ่งบางทีอาจจะมีน้องแมวกระโดดขึ้นมาวิ่งเล่นนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะ ไพ่มีทั้งหมด4กองนะทุกท่านนะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์กองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4นะคะ มาดูซิว่าทำไมเขายังเสียดายและเสียใจนะ ที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปอ่ะ เพราะอะไรเขายังเสียดายและเสียใจนะคะ มันมีเหตุผลอะไรมาดูกันนะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามแล้วก็ขอบคุณน้องที่ทำ time stamp ให้ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ เอาล่ะทุกคนกองที่1ที่2ที่3ที่4เลือกไพ่กองที่เราคิดว่า เป็นดวงของเราแล้วก็ดึงดูดสายตาเรามากที่สุดนะคะ เราจะมาดูกองที่1กันก่อนเนาะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านั้นก่อนนะ อันนี้เป็นกลุ่มที่1ค่ะทุกท่านนะ มาดูกันนะคะว่า เอ๊ะทำไมเขายังเสียดายแล้วก็เสียใจในความสัมพันธ์ที่จบลง เขามีเหตุผลอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะผู้อ่านจะดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านั้นเป็นยังไงนะคะ แล้วเราค่อยมาดูคำตอบว่าเหตุผลที่เขายังเสียใจและก็เสียดายเพราะอะไรนะคะ เป็นการเปิดไพ่แค่6ใบเท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะสงสัยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะเป็น1ถ้วยนะ ใบที่2เป็นราชินีถือดาบใบที่3นะเป็น Tower นะ ใบที่4เป็นไพ่ Hermit ใบที่5เป็นไพ่ The Sun ใบที่6เป็นไพ่ The Moon โอ้โหพระอาทิตย์กับพระจันทร์มาคู่กันเลยโดยไม่ได้นัดหมายนะทุกท่านนะเอามาดูกรุ๊ปที่1ค่ะ พลังงานหลักของคุณนะคะ มองว่าก่อนหน้านี้นะในความรักความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะน่าจะเป็นรักทางไกลนะคะทางไกลเป็นที่ไหนก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างชาติได้หมดเลยนะคะคุณกับเขามีความแตกต่างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานะต่างๆนะมันมีความแตกต่างกันมาก <coughs> คนสองคนมาเจอกันโดยความบังเอิญอาจจะเจอจากโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเจอจากแอปต่างๆก็ได้นะคะหรือเจอกันโดยบังเอิญโดยที่แบบ เหมือนเราไปสถานที่ไหนสักแห่งแล้วเหมือนถูกตาต้องใจนะคะเหมือนเจอแล้วเหมือนเป็นคนที่ใช่นะคะ สานสัมพันธ์กันเร็วมากนะคะคือเหมือนเจอกันปุ๊บก็คือเหมือนกับว่ามีการสานสัมพันธ์กันทันทีเลยนะคะมีการให้สถานะมีการคบหาใจกันแบบรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะที่มีความแตกต่างเรื่องอายุนะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานะอีกอย่างหนึ่งคือ คนหนึ่งนะคะจะเป็นคนคิดมากนะคะอีกคนหนึ่งจะเป็นคนที่แบบว่า อะไรก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้แบบว่าต้องแบบยึดติดอะไรมากแต่อีกคนหนึ่งเศร้าตลอดนะคะอาจจะเป็นตรงกันข้ามก็ได้นะบางทีอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แบบว่า คิด ในเรื่องของคิดบวกอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะเป็นคนคิดมากหรืออาจจะเป็นเราก็ได้ที่คิดมากเขาเป็นคนคิดบวกอย่างเงี้ยนะคะ มีความเป็นเด็กนะคะตรงนี้แล้วก็ เหมือนกับคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยคุณอาจจะชอบในเรื่องของหน้าตาเขาก็ได้นะ <coughs> ความรักความสัมพันธ์นะ คุณกับเขาน่าจะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันแบบด้วยการที่ว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันบางคนอาจจะมีการปรึกษาในเรื่องของการงานบางคนอาจจะมีการช่วยเหลือเรื่องของเงินทองก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของ การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูแลเป็นพิเศษนะคะ เช่นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ take care เขาตลอดเวลานะคะ take care ดูแลเขาทุกๆเรื่องนะคะทำให้อีกคนนะรู้สึกว่าเอาละนะคะเขาถือไพ่เหนือกว่าเราแล้วก็เหมือนกับว่าสั่งอะไรก็ได้นะคะ โดยที่ตัวของคุณเองนะอาจจะเป็นคนที่ รู้สึกอึดอัดใจมั่งแต่ด้วยความที่เราอยากให้คนที่เรารักนะคะมีความสุขเนาะนะคะ เราก็ทำให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะแม้กระทั่งในเรื่องของการงานการเงินนะถ้าเราแบบช่วยได้นะทุกสิ่งทุกอย่างคุณทุ่มเทมากนะแต่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองว่า เพราะความแตกต่างทั้งอายุทั้งเรื่องทัศนคติหลายๆอย่างนะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ มีการแบบพูดประชดประชันบางคนก็จะพูดในเรื่องของการที่ว่าฉันช่วยเหลือเธอมากเธอช่วยเหลือฉันมากอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ เกิดการบล็อกกันนะในความสัมพันธ์นะคะบล็อกกันเกิดขึ้นตัดขาดกันไม่สื่อสารไม่อะไรใดทั้งสิ้นอาจจะเป็นเขาก็ได้นะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะตัวของคุณเองนะคะเหมือนกับมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนทุ่มเทให้นะคะ ทุกเรื่องนะคะแต่คุณไม่ได้รับการตอบรับในเรื่องของความรักเลยอันนี้ต้องพูดเลยนะคะเราอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบรักเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่าผู้อ่านอ่านตามไพ่นะอ่านแบบไม่เอาใจใครเลยนะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราผู้อ่านบอกเลยว่า คนคนนี้เข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่านะคะอาจจะให้เราแบบ support หลายๆด้านนะเนี่ยถามว่าเขาชอบเราไหมมันชอบคนละแบบไม่ได้ชอบแบบว่าเป็นคู่รักแต่เขาชอบเหมือนกับว่า เป็นพี่สาวเป็นพี่ชายหรือเป็นญาติคนหนึ่งนะคะที่เวลาที่เขามีปัญหาอย่างเงี้ย เขาก็มีคนมาช่วยเหลือมา support นะคะ นะ ตัวของคุณเองนะอาจจะมองว่าเอาละด้วยความที่ ความแตกต่างหลายด้านนะคะ อาจจะมีในเรื่องของ ความห่างเหินนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจกันนะคะทีนี้คุณอาจจะเกิดการทบทวนตัวเองว่าเอาละ นะคะ เราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และ ตัวเขาเองอาจจะมองว่าเราอ่ะเป็นคนค่อนข้างหัวโบราณหรือเปล่าเป็นคนที่ จุกจุกจิกจิกเป็นคนที่แบบ ทุกรายละเอียดอย่างเงี้ยเขาอาจจะรำคาญเราหรือเปล่าเนาะตรงนี้นะคะคุณก็เลยแบบปลีกวิเวกปลีกตัวออกมาจากตรงนี้นะคะโดยไม่ติดต่อไม่สื่อสารไม่อะไรใดทั้งสิ้นเพราะเรามองแล้วว่าเขาไม่น่าจะมีความจริงใจกับเรานะคะอันนี้สิ่งที่คุณคิดนะคะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นะ มีเรื่องทะเลาะกันมีในเรื่องของการพูดประชดประชันกันนะคะคุณเองก็ทนไม่ไหวในความรู้สึกในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ คือมันไม่ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ มองออกว่าเขาเข้ามาหาเราเพื่ออะไรนะคะ นะตรงนี้ เลยทำให้คุณกับเขาแบบจบกันโดยแบบไม่สวยนะคะแต่คุณทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันน่าจะ ไม่ได้แบบว่า ไปด้วยกันนะคะ แต่คุณก็มีความสุขในช่วงหนึ่งนะที่เขามาต่อเติมมาแบบทำให้เราแบบมีรอยยิ้มทำให้เราแบบมีโมเมนต์ที่ว่าถึงเวลาเราต้องส่งข้อความถึงเวลาต้องโทรหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์ของคุณในเมื่อมันจบลงเนาะจบแบบไม่สวยนะคะ ตัวเขาเองอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครหรือตัวเขาเองอาจจะยังไม่มีใครแต่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ เขารู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายในความสัมพันธ์ที่จบลงกับคุณเรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาแบบ เสียดายและเสียใจมันเป็นเรื่องอะไรนะคะทำไมเขายังแบบเสียดายและเสียใจเนาะนะคะ มาดูกันสิ อ่ะ ไพ่ใบแรก3ดาบเลยนะใบที่2นะคะ5ไม้เท้าใบที่3นะคะ4ดาบนะ ผู้อ่านมองว่า สิ่งที่เขาแบบเสียใจนะคะก็คือ เขาอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดอาจจะมีในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าเขาอาจจะปันใจให้กับคนอื่นช่วงเวลาที่แบบอยู่กับเราคบกับเราอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อตรงนะคะนี่เขาเสียใจตรงนี้แหละนะคะแล้วเขามองข้ามในเรื่องของความดีมองข้ามในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเราทุ่มเทให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าเขาก็ได้รับแบบวิบากกรรมเนาะตรงนี้ว่าการที่แบบเรารักใครสักคนแล้วอีกคนนึงไม่เห็นในเรื่องของความรักนะคะมันเหมือนว่าย้อนแย้งมาหาเขาตรงที่ว่าคุณอาจจะทุ่มเทให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัวเขาเองไม่เห็นในเรื่องของคุณค่าเนี่ยตอนนี้เขาน่าจะได้เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ นะสิ่งที่เขาแบบ เสียใจเนาะแล้วก็เสียดายอะไรเสียดายในสิ่งที่ว่า ทุกๆครั้งไม่ว่าอะไรก็ตามนะคุณทุ่มเททุกอย่างเลยนะคะแต่ตัวของเขาเองนะเหมือนนิ่งเฉยเหมือนไม่ได้แบบ มีอะไรที่ว่าต้องฟันฝ่าไปด้วยกับคุณหรือไม่มีอะไรที่แบบว่าต้องมองอนาคตร่วมกันนะคะปล่อยให้คุณแบบดิ้นรนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยสิ่งที่เขาเสียใจนะคะแล้วก็เสียใจในสิ่งที่ว่า ช่วงเวลาที่คุณแบบป่วยเจ็บป่วยเนี่ยนะคะเขาไม่เคย take care ไม่เคยดูแลคุณเลยนะคะจนทุกวันนี้นะเขายังรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจบลงโดยที่ว่า มันเกิดจากความผิดพลาดของเขาเองเกิดจากความที่ว่าเขามองข้ามนะคะในสิ่งที่ คุณแบบให้เขาเต็มที่นะคะนี่ในความเสียใจและเสียดายของคนที่กรุ๊ปหนึ่งนะคะ ทั้งเสียดายและเสียใจในเหตุผลนี้นะคะ อ่ะมาดูกรุ๊ปที่2กันบ้างค่ะทุกคน อันนี้เป็นกรุ๊ปที่2นะมาดูซิว่า แฟนเก่าอ่ะทำไมรู้สึกแบบเสียใจและเสียดายในความสัมพันธ์นะระหว่างคุณกับเขานะมาดูกันว่าก่อนหน้านั้นความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นยังไง ไพ่ใบแรกนะคะเป็น Magician นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะเป็น5ไม้เท้า ใบที่3เป็นราชินีถือไม้เท้า ใบที่4เป็น Hanged Man ใบที่5เป็น2ดาบ ใบที่6เป็น Chariot อ่ะ ผู้อ่านมองว่า ในความรักความสัมพันธ์นะของกรุ๊ปที่2เนี่ยนะคะกรุ๊ป2นะน่าจะมีการสานสัมพันธ์กับรักทางไกลนะเป็นใครก็ได้นะตรงนี้นะอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้เนาะนะคะต่างภาษาต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะตรงนี้ไพ่ Chariot อะแบบเด่นมากเลยนะเหมือนว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติแหละแล้วก็อาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับพวกราชการก็ได้นะตรงนี้นะคะในความรักความสัมพันธ์นะคุณกับเขาอาจจะเจอกันแบบทางโซเชียลก็ได้นะคะแล้วก็ใครคนใดคนหนึ่งนะช่วงระยะเวลาที่แบบ มาสานสัมพันธ์กันเนี่ยไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาแหละนะคะเหมือนว่า ยังมีเรื่องราวของคนเก่าๆนะคะที่ย้อนกลับมานะคะแล้วก็ทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เหมือนกับได้กลับมาติดต่อกันอีกนะคะทีนี้นะคะอาจจะมองว่า ความรักความสัมพันธ์เป็นรักสองทางเลือกนะคะ เป็นเขาก็ได้นะที่มีรักสองทางเลือกหรือเป็นเราก็ได้นะเป็นการสลับกันเนาะตรงนี้เหมือนกับว่าเจอปัญหาหนักเลยนะคะเลือกใครไม่ได้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณก็ต้องการในเรื่องของความชัดเจนนะตรงนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ต้องการแบบความชัดเจนแต่ คนคนนี้ก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนนะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับใครเลยนะคะถ้าเขามีการดีลกันอยู่สองคนนะคะ เขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคน คนนั้นแล้วก็ไม่ได้ความชัดเจนกับเรานะคะเหมือนไม่มีคำตอบให้ทั้งคู่เลยเนาะในความรักความสัมพันธ์คุณเหนื่อยทั้งกายและใจนะบางครั้งคุณอาจจะมองว่า เออเราก็เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีทำไมต้องแบบไปแข่งแย่งกับใครนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคุณมองสถานการณ์แล้วมัน ดูเหมือนว่า ตัวเองอาจจะด้อยค่าไม่มีศักดิ์ศรีคุณอาจจะถอยออกมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอาจจะเป็นคุณนะที่ถอยออกมา <coughs> ในความสัมพันธ์คุณไม่ได้สื่อสารเข้ามาสักระยะหนึ่งนะเขาก็จะรู้สึกว่าเกิดความแบบแปลกใจหรือเกิดความที่ว่าเอ๊ะทำไมแบบไม่ติดต่อไม่สื่อสารเพราะปกตินะคะเราจะเป็นฝ่ายทักหาเขาก่อนหรือเป็นอะไรที่แบบว่าต้อง support เขาก่อนนะแต่ทุกวันนี้เหมือนเรานิ่งเงียบเขาก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่า เขาแบบ ไม่ค่อยที่จะแบบชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะเนี่ยไพ่สองดาบเนี่ยนะคะเขาไม่เลือกใครเลยนะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเขาก็มีความรู้สึกที่ดีต่อเรานะแต่ถามว่ากับคนนั้นล่ะเขาก็มีความรู้สึกดีๆเหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าเนี่ยคนสองคนเนี่ยเขาไม่สามารถเลือกได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดโอกาสเนี่ยเขาก็อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ที่ว่า ไปไปกลับๆอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าอาจจะมีคนโน้นด้วยมีเราด้วยอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าตัวเราเองอาจจะ ไม่ได้แบบว่า ต้องการในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นรักสองทางเลือกมันเลยทำให้คุณมองออกว่าเอาละนะคะ เขาอาจจะ เข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าเข้ามาให้เราช่วยเหลือหรือเปล่านะคะเลยทำให้คนกรุ๊ป2เนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยแบบเจ็บปวดมากเท่าไหร่นะคะแต่รู้สึกแบบ น้อยใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบเต็มที่อย่างเงี้ยแต่เขากลับมองไม่เห็นคุณค่านะคะ มาดูซิว่า สิ่งที่เขาแบบเสียดายนะคะแล้วก็เสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคืออะไรนะ เขาเสียดายอะไรแล้วก็เสียใจอะไร ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ The Star เนาะไพ่ใบที่2นะเป็น The Emperor นะไพ่ใบที่3เป็นเด็กถือเหรียญนะผู้อ่านมองว่าสิ่งที่เขาแบบ เสียดายนะคะเสียดายก็คือเสียดายในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ว่า ไม่ได้สานต่อกับเรานะคะ เขาเสียดายในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่แบบเราเทคแคร์ให้เขาเนี่ยนะคะ <coughs> เรากลับไม่เคยเห็นแบบ เขากลับไม่เคยเห็นในเรื่องของความดีของคุณเลยอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ว่าคาราคาซังในใจเหมือนกับว่ามันมีปมอยู่ในใจนะตรงนี้นะคะ เสียใจนะคะความเสียใจของเขาเนี่ยนะคะอาจจะเสียใจตรงที่ว่า มันสายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สายไปเพื่อว่า เขาอาจจะหันหลังให้กับเราโดยที่ไม่มีคำล่ำลา แต่พอจะกลับมาอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นอะไรที่แบบยากลำบากเนาะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เก็บได้แค่ความรู้สึกเท่านั้นเองในความเป็นจริงแล้วนะคะถ้าย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะก็คงจะเป็นไปได้ยากผู้อ่านมองแบบนี้นะคะเนี่ยทั้งเสียดายทั้งเสียใจนะอย่างที่บอกบางคนอาจจะมีแบบตัวเลือกเยอะในนี้นะคะพอแบบเลือกไปเลือกมาอย่างเงี้ยไม่ได้ใครสักคนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ความเสียดายและเสียใจเนี่ยนะคะมันก็เป็นบทเรียนให้กับคนคนนี้แล้วล่ะนะคะเนาะอ่ะมาดูกลุ่มที่3กันค่ะ กลุ่มที่3มาดูหน่อยว่า เหตุผลที่แฟนเก่านะทั้งเสียดายและเสียใจในความรักความสัมพันธ์ที่จบลงกับคุณนะคะเขาเสียดายอะไรเขาเสียใจอะไรนะคะ มาดูไพ่พลังงานก่อนเนาะ6ใบนะคะเรื่องราวความรัก ไพ่ใบแรกของคุณนะคะเป็น1ถ้วยเนาะใบที่2นะเป็น2ไม้เท้านะ ใบที่3เป็นไพ่ Judgment ไพ่เจ้ากรรมนายเวรใบที่4เป็น Tower ใบที่5เป็นราชินีถือไม้เท้าใบที่6นะคะเป็นไพ่8เหรียญนะ ผู้อ่านมองว่าในความรักความสัมพันธ์นะคนที่เลือกกรุ๊ป3เนี่ยนะคะ คุณน่าจะ ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักนะคะไพ่ Judgment ขึ้นนะคะ คนคนนี้น่าจะเคยมีวิบากกรรมร่วมกับเรามานะคะคุณกับเขาน่าจะมีในเรื่องของรักๆเลิกๆกันตลอดนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าจะตัดขาดก็ไม่ขาดนะคะมันยังมีแบบสายใยเส้นบางๆที่แบบเหมือนกับว่าเอาล่ะถ้าเขามาง้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ให้อภัยเหมือนเดิมนะตรงนี้นะคะ สองเหรียญนะคะ บ่งบอกเรื่องความสัมพันธ์นะว่าคนสองคนงานสองงานของสองสิ่งนะคะเป็นการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะมีใครสักคนที่เป็นตัวจริงหรือยังเป็นเงาอยู่นะตรงนี้นะความรักความสัมพันธ์นะคะ ถูกตาต้องใจนะคะ <coughs> อาจจะถูกที่แต่ไม่ถูกเวลาก็ได้นะบางคนเนาะนะคะมาผิดเวลาก็ได้นะในความรักนะคะ ผิดเวลายังไงก็อาจจะมาตรงช่วงที่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะผู้อ่านมองว่าคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวที่ ไม่เข้าใจกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวแบบ เล็กๆน้อยๆแล้วก็อาจจะทะเลาะกันถึงขั้นบานปลายบางครั้งนะคะ ในความสัมพันธ์นะคุณอาจจะมองว่า <coughs> เขาไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับเราเลยนะทุกอย่างนะคะเราดูแลตัวเองเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะแต่ตัวเขาเองอาจจะไม่ค่อยได้แบบเทคแคร์ดูแลเราอย่างเงี้ยนะคะ เนาะนะคะ คุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าคิดที่จะ กู้หรือคิดที่จะแบบทำธุรกรรมการเงินตรงนี้ถือว่าผ่านนะคะเนาะถือว่าผ่านนะคะ ถือว่าผ่านเรื่องราวต่างๆทีนี้นะในความรักความสัมพันธ์นะผู้อ่านมองว่า คุณกับเขาอะนะคะ รักกันนะคะแต่มีในเรื่องของทิฐิร่วมกันนะคะ เหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมอ่ะฉันก็แน่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์นะคะแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันยั่งยืนหรือมันแบบอยู่กับเราแบบนี้ตลอดไปนะคะก็หนึ่ง ต้องพูดจากใจจริงเอาความกล้าเข้าไปแล้วก็อันที่สองก็คือ บวกในเรื่องของความซื่อสัตย์นะทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นแบบล่อตาล่อใจเนี่ยถ้าเราแบบ มีความมั่นคงเนาะตรงนี้นะคะ มันก็ไม่ได้เกิดปัญหาอยู่แล้วตรงนี้นะคะเอาล่ะทุกคนนะคะในความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกคุณน่าจะเจอแบบ คนรักเก่าๆเนาะตรงนี้นะคะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ บางครั้งก็ทำให้แบบอึดอัดใจเหมือนกันนะคะ เอาละเรามาดูหน่อยว่าแล้วสิ่งที่เขาแบบเสียดายนะคะและเสียใจนะคะในความสัมพันธ์ที่จบลงนะ มันคืออะไรนะ สิ่งที่เสียดายและเสียใจนะ ไพ่ใบแรกนะคะ1ถ้วยใบที่2นะคะ1ดาบใบที่3นะคะเป็นไพ่7ดาบนะ สิ่งที่เขาแบบรู้สึกเสียดายคือเสียดายที่แบบว่า ความรักน่ะที่คุณแบบมีให้เขาอ่ะมันเต็มเปี่ยมเห็นไหมว่า1ถ้วยเนี่ยนะคะเนี่ยเขาเสียดายมากเลยที่เขาแบบ มองไม่เห็นตรงนี้แล้วก็อาจจะมองว่า เราอาจจะ ไม่ได้ไปสานสัมพันธ์ต่อกับใครนะเหมือนมองว่าเป็นของตายอะไรประมาณเนี้ยนะคะเนาะนะคะ แล้วก็เสียใจนะ ในคำพูดนะที่เขาพูดออกไปโดยไม่คิดบางครั้งนะคะพูดเปรียบเทียบพูดแบบเสียหายนะคะนี่คือความเสียใจเนาะ แล้วก็เสียใจในบางสิ่งบางอย่างที่ เหมือนแบบ เคยวาดฝันเอาไว้เคยจินตนาการเอาไว้แต่สุดท้ายนะ มันเหมือนว่ามันไกลออกไปทุกทีเนาะตรงนี้นะเรื่องราวต่างๆนะคะ เอาละค่ะตรงนี้เนาะ <coughs> เรื่องราวต่างๆนะคะก็เหมือนกับว่า สิ่งที่ เรามองเห็นนะคะกับพฤติกรรมต่างๆเนาะที่อดีตคนรักหรือแฟนเก่านะ ยังเสียดายและเสียใจอ่ะนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะของกลุ่ม3เนาะนะคะ อ่ะมาดูกลุ่ม4สุดท้ายหน่อยนะคะ อันนี้กลุ่มที่4นะทุกท่านนะ แฟนเก่านะคะ รู้สึกเสียดายและเสียใจนะในความสัมพันธ์ที่จบลงนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่เดอะมูนนะใบที่2นะคะเป็น ราชาถือเหรียญ ใบที่3เป็นไพ่เดอะซันนะคะใบที่4เป็นไพ่6ถ้วยใบที่5เป็นไพ่3เหรียญใบที่6เป็น6ไม้เท้านะเอาล่ะค่ะทุกคนนะผู้อ่านมองว่าจากไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะ มันเป็นเรื่องราวของความรักที่ มันเป็นเหมือนรักเรา 2-3 คนอะนะคะเหมือนเป็นรักซ้อนหรือเปล่านะคะตรงนี้เนาะนะคะเดอะมูนขึ้นมาเนี่ยความเศร้าหมองความเสียใจนะคะความไม่เหมาะสมความไม่ balance ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ นะในความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าคุณน่าจะไปถูกตาต้องใจกับใครสักคนหนึ่งนะที่อายุน้อยแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบ รู้สึกว่าคุยด้วยแล้วแบบสดใสรู้สึกว่าแบบคุยด้วยแล้วรู้สึกแบบมีกำลังอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ผู้อ่านว่าตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะพูดที่จะสื่อสารเนาะนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่รู้จุดว่า ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรมันมีอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะคะเนาะนะคะ6ถ้วยเข้ามานะคะ เรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆนะคะจะย้อนกลับมาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเป็นแฟนเก่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจจะแต่งงานแล้วแบบมีบุตรมีอะไรแล้วก็ได้นะแต่ก็ มาพูดมาคุยกันได้นะคะตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์นะคะมองว่า คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะตัวเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเปิดเผยนะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะเหมือนระแวงนะเหมือนระแวงว่า จะเป็นอย่างที่เขาคิดไหมประมาณนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระแวงทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาใกล้ตัวนะคะ เอาละค่ะ6ไม้เท้านะ6ไม้เท้ามองว่า ตัวของคุณเองนะทำงานราชการนะค่อนข้างที่จะ โอเคถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานราชการเนาะตรงนี้นะคะเหมือนมีการปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่ต้องการแบบไปสอบไปเลื่อนขั้นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะทำได้นะตรงนี้นะคะในความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะตรงนี้เหมือนกับ เราไม่ต้องการแบบไปแข่งแย่งใครอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องการไปแข่งแย่งใครนะคะหรือไม่ต้องการแบบทำให้ใครแบบหลายๆคนรู้สึกแบบ เหมือนเป็นตัวเลือกอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นในเรื่องราวที่ คุณอาจจะมองมาแบบนี้นะตรงนี้มันเป็นได้ทั้งเรื่องของการงานเป็นได้ทั้งเรื่องของความรักเนาะตรงนี้นะคะ ความเสียใจของเขาเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทุ่มเทไปเนี่ยเขามองไม่เห็นเลยนะคะ แต่คุณก็มีความปรารถนาดีต่อเขาตลอดเวลานะไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะเขาอาจจะมองว่าตัวเราเองนะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบซ่อนเร้นหรือตัวเราเองอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไรเลยตรงนี้นะคะ เอาละนะคะเรามาดูกันหน่อยว่า ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาเสียดายและเสียใจอะไรนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำไมเขาถึงแบบมาเสียดายมาเสียใจเพราะอะไร มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ1ดาบนะใบที่2นะราชาถือไม้เท้านะ ใบที่3เป็นไพ่2เหรียญนะ อ่ะ มองว่าสิ่งที่เขาแบบเสียดายก็คือเสียดายในเรื่องของการที่ว่า ไม่ได้ไปต่อด้วยกันนะตรงนี้เสียดายนะคะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนจะเริ่มดีขึ้นเริ่มจะเพอร์เฟกต์แล้วนะคะแต่อาจจะเป็นความผิดพลาดแค่นั้นเองนะตรงนี้นะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญเนี่ยนะคะ มองว่าเขารู้สึกแบบเสียใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่า เราทำให้อะนะคะ มันเหมือนมันอยู่ในใจเขาตลอดเวลานะตรงนี้อยู่ในใจเขาตลอดเวลาแล้วก็ไม่อาจจะลืมเลือนได้นะอาจจะมีเรื่องราวประทับใจกันหรือเปล่านะตรงนี้นะคะ สองเหรียญขึ้นมานะในความสัมพันธ์นะผู้อ่านมองว่า น่าจะเป็นแบบรักสองทางเลือกนะคะ รักสองทางเลือกก็คือเหมือนกับว่า ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครนะคะเหมือนดีทั้งคู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่แบบเปรียบเทียบได้แหละตรงนี้เนาะแต่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดใดทั้งสิ้นเนาะตรงนี้นะเอาละเรามาดูหน่อยเนาะตรงนี้นะว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ <coughs> ที่เขาแบบยังเสียดายเสียใจนะที่เลิกลากับเราไปเนี่ยนะคะ มันสื่อสารให้ หลายๆคนหลายๆด้านเนาะตรงนี้ได้ดูว่า พอรู้คุณค่ามันก็สายไปอย่างเงี้ยถามว่าอยากย้อนกลับไปไหมบางคนตอบออกมาเลยว่า ถ้าเลือกได้จะไม่ขอเจอไม่ขออะไรทั้งสิ้นหรือบางคนนะคะอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรผิดพลาดกันได้ก็แล้วแต่มุมมองเนาะตรงนี้นะ เอาละทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเนาะความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่าง เรากับแฟนเก่าเนาะที่ว่าเอ๊ะทำไมเขายังเสียดายและเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เรามาดูกันเนาะตรงนี้ว่ามันจะตรงใจกับเราหรือเปล่านะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังติดตามเนาะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบนะคะอยากติดตามคลิปกันต่อไปนะคะสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ